ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับวันนี้ก็จะพามาดูไม้ด่างครับ เป็นไม้แขวนก็ได้นะครับไม้ตั้งก็ได้นะครับ สายป่านดวงใจด่างนะครับ ตัวนี้จริงน่าจะได้แดดเยอะๆนะครับเพราะจะได้เป็นสีชมพูสีขาวพวกนี้ครับ เพียงแต่ตรงนี้ผมเลี้ยงในร่มนะครับก็จะไม่ค่อยมีสีสันเท่าไหร่ที่จริงเขาด่างนะครับเดี๋ยวต้องรอดูหน้าหน้าแล้งครับฤดูแล้งตอนนี้ครับที่อากาศร้อนๆครับเดี๋ยวเขาจะเป็นแบบอมชมพูนะครับเหมือนเหมือนพวกนี้ครับนะครับมีบางใบที่เริ่มอมชมพูนะครับ เพราะตัวนี้คือผมวางไว้ครับใต้แสลมนะครับจะไม่โดนแสงมากนะครับ ถ้าเป็นตัวเขียวเขาก็จะเขียวเลยนะครับก็จะมีตัวเขียวอีกตัวหนึ่ง ซึ่งจะถูกกว่าตัวนี้ครับถ้าตัวนี้กระถางนี้ก็ตกลง ไม่เกินร้อยครับกระถางนี้นะครับแปดสิบบาทประมาณนี้ครับกระถางหนึ่งตอนนี้นะครับถูกมากครับ สายป่านดวงใจด่าง เขาเป็นไม้เลื้อยนะครับถ้าเราทำเป็นสวนแขวนก็จะได้นะครับเดี๋ยวเขาก็ จะเป็นระยะนะครับจะห้อยลงมานะครับ เดี๋ยวเขาจะห้อยลงมานะครับเขาจะแตกเป็นพวงลงมานะครับ คล้ายๆสร้อยครับเป็นสร้อยลงมา ยิ่งได้แดดก็จะยิ่งเป็นสีชมพูนะครับ น่าจะได้แดดครึ่งวันเช้าอะครับ ถ้าได้แดดครึ่งวันเช้ารับรองว่าสวยงามมากครับ ดินที่ใช้ปลูกนะครับส่วนมากก็ ใช้ดินแคนซัสได้เลยนะครับที่ปลูกกระบองเพชรนะครับ อาจจะมีพีทมอส มีหินภูเขาไฟ มีขุยมะพร้าว มีทรายนิดหน่อยนะครับ แต่รองพื้นด้วยกาบมะพร้าวนะครับ เขาจะได้ระบายน้ำได้สะดวกหน่อยนะครับ เขาเป็นไม้ที่ชอบน้ำนะครับเพราะฉะนั้นคือสามารถรดน้ำได้ทุกวันหรือว่าสองวันรดทีพวกนะครับแต่อย่าให้น้ำขังนะครับถึงแม้จะชอบน้ำครับต้องเวลารดน้ำนะครับให้น้ำเขา ตกลงถึงพื้นได้นะครับรั่วนะครับ ถึงข้างล่างได้นะครับน้ำจะไม่ขังนะครับคือลดตรงไปแล้วก็ตกข้างล่างเลยนะครับ วันนี้ก็มานั่งดูครับสายป่านครับตอนเลิกงานนะครับ การขยายพันธุ์เขาก็ตัดครับตามข้อครับ ตัดใบเป็นคู่ก็ได้นะครับ แล้วก็ฝังจมดินนะครับ ตรงคู่เขาครับ ตรงตรงข้อเขาเขาจะออกรากตรงนั้นเป็นคู่คู่ใบครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตัดข้อเขาให้ห่างหน่อยนะครับ ห่างจากคู่ใบนะครับ สักหน่อยหรือสักครึ่งต่อครึ่งของเขานะครับ แล้วค่อยเอาไป ปลูกใหม่นะครับ ถ้าเราอยากยึดให้เขาแน่นเราก็หากิ๊บครับทำเป็นตัว วี ครับ กดให้เขาแน่นนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาทำให้ดูครับว่าวิธีขยายพันธุ์ครับ คือถ้าเราทำกิ๊บเขาเป็นตัว วี กดเขาติดกับดินนะครับ เขาจะไม่ขยับเขยื้อนและโอกาสการรอดเขาหรือว่าการติดของเขาจะมีเยอะนะครับ ไม้ตัวนี้ข้างล่างถ้าเราปลูกชำไว้นะครับ เดี๋ยวเขาจะมีหัวนะคล้ายๆลูกแก้วนะครับ เขาจะอยู่ข้างในนะครับเป็นไม้มีหัวนะครับ เหมือนว่าเก็บสารอาหารไว้ที่หัวนะครับ กับสายป่านเขาจะสวยงามมากนะครับ เราทำเป็นที่แขวนก็ได้ครับ หรือว่าไปตั้งแบบนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ขอแนะนำให้เขาได้แดดหน่อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่อมชมพูนะครับ แต่ก็ยังดีที่เขาดีกว่าเจ้าตัวเขียวหน่อยครับ เขาจะมีด่างสีขาวหน่อยครับ เห็นไหมครับ สีขาว แต่เขาไม่อมชมพูนะครับ ถ้าอมชมพูคือเขาจะได้แดดนะครับ อยู่ใต้แสลมสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พวกนี้น่าจะได้นะครับ หาที่แดดหน่อยนะครับ ถูกแสงหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวเขาอยู่ร่มเกินไป เขาจะเป็นตัวเขียวนะครับ ตัวเขียว ลวดลายเส้นใบเขานะครับ ถ้าดูดีๆนะครับ จะเห็นชัดมากครับ ใบเป็นรูปหัวใจนะครับ แต่ว่าลาย ของเส้นจะชัดมากเลย ตัวนี้ก็เป็นตัวฮอตฮิตของต้นหนึ่งครับ ที่เมื่อก่อนสรรหากันปลูกนะครับ บางคนเขาปลูกไม่เป็นก็จะเน่านะครับ รดน้ำบ้าง น้ำขังบ้าง ฝนตกก็ยังรดน้ำอีกพวกนี้ครับ คือถ้าเวลาฝนตกเราไม่จำเป็นต้องรดน้ำนะครับ เพราะว่าความชื้นในอากาศมันเยอะนะครับ ถ้าเรารดน้ำอีก ก็จะทำให้เขามีโอกาสการเน่าได้ง่ายนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้เน่าง่ายเราก็ใส่หินภูเขาไฟเยอะๆนะครับ หรือว่ากาบมะพร้าวเยอะๆก็ได้นะครับ เขาจะได้ ไม่อุ้มน้ำให้เยอะนะครับ เมื่อก่อนเห็นขายกันเส้นหนึ่งก็ประมาณร้อยประมาณนี้ครับ เดี๋ยวนี้ถูกแล้วนะครับ กระถางหนึ่งก็แปดสิบบาทหกสิบบาทก็มีนะครับ ผมเคยเจอนะครับ ช่วงนี้ต้นไม้ด่างขาลงนะครับ เพราะคนไทยครับเขาผลิตง่ายนะครับ คือ ต้นที่แพงๆมันแป๊บหนึ่งครับ เขาสามารถที่แยกออกจากต้นเป็นสองต้นสี่ต้นแปดต้นพวกนี้ครับเขาจะขยายพันธุ์ได้ไวนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้ต้นไม้ในประเทศไทยเราถูกลงนะครับ ต่างประเทศทำไมว่าตลาดบ้านเราทำให้ตลาดต้นไม้เขาเสียหาย เพราะว่าตลาดบ้านเราคือเราขยายพันธุ์ต้นไม้ได้ง่ายนะครับ ขยายพันธุ์ได้ไวนะครับทำให้ตลาดต้นไม้น่าจะ ล้นหรือประมาณนี้ครับก็คือต้นไม้มีเยอะเกินตอนนี้คือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกซื้อนะครับ บางทีเขาก็เรียกว่าตลาดเต็มนะครับ แต่บางคน เขาไม่คิดอย่างนั้นคือเขามีหนึ่งต้นเขาก็อยากมีสองต้นเขาก็ซื้อมาครับอยากมีสามต้นเขาก็ซื้อมา อันนี้ก็ ถ้าทรัพย์เราถึงก็ไม่เป็นไรนะครับ คือเราจะได้ต้นสวยๆไปเลย แต่ถ้าทรัพย์ทรัพย์เราไม่ถึงเราก็เข้ามาขยายพันธุ์ก็ทำให้ต้นแม่เราอ่ะไม่ค่อยสวยครับ เราปักไปเรื่อยๆปลูกไปเรื่อยๆแยกเข้าไปเรื่อยๆพวกนี้ครับ ก็จะทำให้ต้นไม้เราไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถ้าพูดถึง ระยะยาวก็ทำให้เราได้ต้นไม้หลายๆกระถางแล้วครับ แล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้แล้วเขาก็จะเริ่มสวยแล้ว ตอนแรกจะไม่สวยก็จะปล่อยทิ้งไว้เขาจะเริ่มสวยนะครับ เพราะคนไทยครับเป็นเจ้าแห่ง ความก๊อปปี้เจ้าแห่งการขยายพันธุ์นะครับ ทำให้ต้นไม้เขาขยายพันธุ์ได้ไวนะครับ ทำให้ ราคาต้นไม้เริ่มถูกลงเพราะว่าบางคนขยายพันธุ์ได้เยอะนะครับ เพราะเมืองไทยเป็นเมืองที่ต้นไม้ขึ้นได้ไวเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เป็นร้อนชื้นนะครับ เหมาะแก่การเจริญเติบโตของต้นไม้นะครับ ไม่เหมือนประเทศเมืองหนาวนะครับ ที่ต้นไม้ขยายพันธุ์ยากนะครับทำให้ราคาบ้านเขาตลาดต้นไม้เขาก็ยังคงราคาที่แพงอยู่นะครับ ไม่ด่างครับ ผมเห็นเกาหลีครับเขาบอกว่าราคาต้นไม้เขายังดีอยู่เลยนะครับ คือไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าประเทศเราคือ ราคาต้นไม้นี่ลดลงมาก แต่เขาไม่รู้ว่าประเทศไทยผลิตต้นไม้ได้เยอะนะครับ ได้ไวขยายพันธุ์ได้ไวนะครับ ไม่เหมือนเมืองหนาวนะครับ ต้นไม้เติบโตได้ช้านะครับ ทำให้ปริมาณต้นไม้ไม่ พอเพียงกับ จำนวนคนซื้อนะครับ ราคาเขาก็ยังดีอยู่นะครับ สวยไหมครับสายป่านดวงใจด่างครับวันนี้ครับที่ผมพามาดูนะครับ ตอนเลิกงานก็มานั่งดูต้นไม้นะครับ บางทีเอวันนี้จะ present ต้นไหนดี บางทีก็ต้นเดิมบ้างอะไรบ้าง ก็กลัวจะเบื่อนะครับ แต่ว่าเราก็มานั่งดูแบ่งปันครับต้นไม้มานั่งดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง การเจริญเติบโตเขาหลังจากที่ซื้อมาหรือว่าเราขยายพันธุ์มา ก็จะมาให้ดูนะครับ อันนี้ก็อากาศร้อนครับ เหงื่อเยอะนะครับตอนนี้ ครับอย่าลืมครับดินที่เขาใช้ปลูกคือใช้ดินแคนตัสอะไรประมาณนี้ครับถ้าเราใช้ดินถุงละสิบบาทเขาอาจจะตายได้ครับ ก็เพราะฉะนั้น เราอย่าเสี่ยงครับในการที่เราจะมา ปลูกเองคิดเองว่าวัสดุไหนน่าจะเหมาะกับต้นไม้นะครับเราต้องดู คนอื่นเขาปลูกมาก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราก็จะสูญเสียต้นไม้ที่สวยงามเราได้นะครับ เขาปลูกสวยแล้วก็ ใช้ดินของเขานะครับแต่ว่าถ้าเราอยากให้ดีกว่าเขาเราก็ใส่ปุ๋ยดูแลการรักษาแต่ถ้าเราจะมาเปลี่ยนดินพวกนี้ครับตามที่บ้านเราเนี่ยผมเคยแล้วครับเปลี่ยนดินถุงสิบบาทเน่านะครับผมบอกไปก่อนหรือใช้ดินบ้านเราก็เน่าใช้กาบมะพร้าว หมดก็ไม่ได้ครับยุบไวนะครับ ก็ทางที่ดีคือใช้ดินปลูกแคนตัสดีสุดนะครับในการปลูกสายป่านนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ